เราจะไปดูบทบาทของท่านนายกรัฐมนตรีที่สภากันบ้างนะคะ ไปตอบกระทู้ถามสดนะคะ แต่ว่าเห็นบอกว่ามีเรื่องปั่นป่วนเกิดขึ้นเล็กน้อยจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
ไอไบโอแซนดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตันท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง สั่งซื้อได้ทาง 081-935-9681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ตั้งหัวเสงฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตและร้านโมเดิร์นเทรดชั้นนำ
โรงพยาบาลกรุงเทพเปิดตัว Precision Medicine การแพทย์แม่นยำ กับบทบาทของยีนเพื่อสุขภาพในทุกช่วงเวลาของชีวิต ณ ห้องประชุมชั้น 7 อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลกรุงเทพ
ทุกท่านสามารถที่จะมาตรวจข้อมูลทางพันธุกรรมได้ ถ้าเป็นข้อมูลทั่วไปก็มาที่ Health Design Center นะคะ เพื่อที่จะรับการตรวจสุขภาพ ให้ทุกคนมีสุขภาพดีไปด้วยกัน โรงพยาบาลกรุงเทพอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีค่ะ
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด